ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจนางนำโชคนะคะท่านผู้ชมคะมื้อนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันสำคัญคือเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบเนาะค่ะเนาะแล้วก็เป็นวันพระพร้อมแอดก็เลยถือโอกาสมาทำบุญนะคะ ทำบุญตักบาตรที่หน้าวัดป่าแก้วบ้านชุมพลอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะคะ พระทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด รูปค่ะท่านผู้ชมค่ะ ผู้คนสายบุญก็มาหลายเต็มหน้าวัดนะคะ หลังจากที่เฮาตักบาตรอยู่หน้าวัดเรียบร้อยแล้วนะคะ แอดก็จะพาท่านผู้ชมเข้าไปในวัดนะคะ ไปรับพรนะคะ อันนี้คือบริเวณในวัดป่าแก้วเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้ในศาลานะคะ หลังจากรับพรแล้วเพิ่นก็จะพาสวดมนต์นะคะ สวดมนต์วันพระทำวัดเช้านะคะ หลังจากนั้นแอดก็จะพาท่านผู้ชมมา รับฟังตัวดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แอดจะนำเสนอตัวเลขแนวทาง เป็นล็อกเศรษฐีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เป็นล็อกเศรษฐีซึ่งแอดติดตามตั้งแต่เดือนพฤษภาเป็นต้นมา จนกระทั่งงวดเมื่อกี้นี้เลขก็เข้ามาตลอด เพราะฉะนั้นแอดก็เลยอยากเอาตัวเลขแนวทางนี้ มาเผยแพร่มาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้รู้จักนำเพื่อท่านผู้ชมสิได้เอาไปเปรียบเทียบ เอาไปคัดกรอง เอาไป วิเคราะห์อีกเทื่อนึงว่า ของเจ้าของมี เลขในใจมีตัวนี้ตัวนี้ สิเอามาเปรียบเทียบเอามาตัดเอามาคัดกรองจากล็อก เศรษฐีนี่จั่งใดเนาะค่ะเนาะ แอดก็เอามาเพื่อแบ่งปันเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ บ่เข้าบ่หยังก็อย่าว่ากันเนาะค่ะเนาะตัวเลขแนวทางมันมีโอกาส เข้าได้หลุดได้เนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะท่านผู้ชมค่ะไปฟังนำกันไปเบิ่งนำกันว่า ตัวเลขแนวทางล็อกเศรษฐี มาตั้งแต่งวดใด ถูกมาแล้วจักงวด งวดนี้มีจักโตมีตัวใดแน่เนาะค่ะเนาะ เชิญรับฟังรับชมเลยค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะตัวเลขแนวทางล็อกเศรษฐีวงในนะคะท่านผู้ชมคะ ก็เริ่มต้นตั้งแต่งวดวันที่สิบหกพฤษภานะคะท่านผู้ชมคะ เนี่ยแอดจะซูมให้มึงคักๆงวดวันที่สิบหกพฤษภาค่ะท่านผู้ชมคะ ตัวเลขแนวทางล็อกเศรษฐีก็จะมี สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปดมีสิบแปดตัวค่ะท่านผู้ชมคะ เข้าล่างนะคะท่านผู้ชมคะมีสิบแปดตัวเข้าล่าง อันนี้ก็แอดอยากให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ได้นำไปพิจารณานำไปเปรียบเทียบกันเนาะค่ะเนาะ หรือจะไปเฮ็ดจังไดก็แล้วแต่อันนั้นเป็นสิ่งที่ท่านผู้ชม นำไปวิเคราะห์อีกเทื่อหนึ่งนะคะใส่วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้คืองวดวันที่สิบหก เลขที่เข้าก็คือศูนย์หกนะคะท่านผู้ชมค่ะทุกตัวเพิ่นสิกลับไม่พร้อมเรียบร้อยนะคะ ก็เลือกเอาค่ะท่านผู้ชมค่ะส่วนวันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะ หนึ่งมิถุนาเข้าเก้าหกนะคะเลขทั้งหมดมีสอง สี่ หก แปด สิบละงวดก็หลายละงวดก็หน่อยค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้สิบตัวนะคะ เอ่อตัวเลขแนวทางกับเขาที่เก้าหกนะคะเข้าบนนะคะ เดี๋ยวแอดอันนี้เข้าล่าง อันนี้เข้าบนนะคะ ส่วนวันที่สิบหกนะคะ วันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่สิบหกเข้าบนเข้าล่างค่ะท่านผู้ชมค่ะ บนล่างเนาะ เข้าบนเข้าล่างนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เข้าบนเข้าล่าง ส่วนวันที่หนึ่งกรกฎาคม เข้าบนนะคะท่านผู้ชมค่ะ เข้าบนนะคะ หนึ่งกรกฎาคมเข้าบนคือหนึ่งเจ็ดนะคะเลขที่ออกสี่หนึ่งเจ็ดก็หกหนึ่งนะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้เป็นตัวเลขแนวทาง ล็อกเศรษฐีจากวงในนะคะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางนี้เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ว่าออกตัวนี้คักๆตัวนั้นคักๆบ่แม่นนะคะเป็นแนวทางแต่ว่าที่ผ่านมาตั้งแต่งวดวันที่สิบหกพฤษภาคม หนึ่งหนึ่งมิถุนาเข้าสิบหกมิถุนาเข้าหนึ่งกรกฎาคมก็เข้าเนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นเครื่องการันตี เป็นผลงานว่า แนวทางล็อกเศรษฐีเป็นไปได้นะคะเนาะแต่ว่าทั้งนี้และทั้งนั้นเฮากะฟังหูไว้หูค่ะท่านผู้ชมค่ะ มึงไปก่อนหรือสิจัดเลยก็ได้นะคะส่วนวันที่สิบหกนะคะ วันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เอาแอดเขียนผิดบนล่าง อันนี้เขาตะบนอย่างเดียวนะคะ เอ้ยเขาเออแมนอยู่เขาบนอย่างเดียวคือศูนย์ห้า เออเลขทั้งหมดมีสอง สี่ หก แปด สิบมีสิบคู่ท่านผู้ชมค่ะ มีสิบคู่มีสิบตัวมันเป็นสิบคู่ มีสิบตัวก็เข้าที่ศูนย์ห้านะคะเข้าบนนะคะท่านผู้ชมค่ะ เมื่อมืองวดวันที่หนึ่งสิงหานำกันว่าตัวเลขแนวทางมันมีจะคู่สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบเจ็ดตัวนะคะ สิบเจ็ดตัวนี้สิเข้าบนหรือเข้าล่าง นะคะหรือสิเข้าทั้งบนทั้งล่างกับบ่ฮู้จักคือกันท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยเด้ออันนี้คือตัวเลขแนวทางของเดือน วันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อย หกสิบห้าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขก็มีสามสองสองสาม สามหกหกสาม ห้าสามห้าหกหกห้าสามแปดแปดสาม สามเก้าเก้าสามแปดสองเจ็ดสองห้าสองหกสอง แปดหกหกแปดแล้วก็เก้าสองนะคะอันนี้คือตัวเลขแนวทางของ ล็อกเศรษฐีนะคะ ถามว่าแอดมักตัวใดตัวเขียวๆที่แอด เน้นไว้นะคะคือตัวแอดมักนะคะ ตัวเขียวๆที่แอดแอดเน้นไว้ แต่ว่าหาหกเขาบอกว่ามันดับบนเนี่ยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางกองฉลากบ่มีดับแต่ว่า นักวิเคราะห์นักคำนวณเพิ่นบอกว่ามันดับบนนะคะ อันนี้เฮากะ เชื่อหรือบ่เชื่อมันแล้วอยู่อยู่ที่ดุลดุลพินิจของเฮานะคะท่านผู้ชมเนาะ ท่านผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปตัวเลขแนวทาง ล็อกเศรษฐีนะคะ ท่านผู้ชมจะ แคปหน้าจอไว้ทั้งมึงเลยก็ได้นะคะอันนี้ภาพรวมทั้งหมดนะคะ ท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ส่วนวันที่หนึ่งกรกฎาคมวันที่หนึ่งสิงหา ก็แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ นี่ค่ะ ไปเปรียบเทียบไปคัดกรองอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะไปเหตุการณ์บ้านอีกเทื่อนึงกับท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทาง ล็อกเศรษฐี จากวงในนะคะ แอดกะ ขอ จบการนำเสนอคลิปล็อกเศรษฐี ไปเพียงแค่นี้นะคะท่านผู้ชมที่สนใจ ที่ต้องการอยากเข้ากลุ่มกลุ่มไลน์นะคะ ที่ ลุงหมานหรืออาจารย์หนึ่ง เพิ่นได้เข้ามาอยู่ในกลุ่มแล้ว เพิ่นเข้ามาอยู่ในกลุ่มเพื่อว่าเพิ่นจะเอื้ออำนวยเรื่องตัวเลขเรื่องแนวทาง บ่ว่าสิเป็น ฮานอย บ่ว่าสิเป็นลาวพัฒนาบ่ว่าสิเป็นลาวสตาร์เนาะค่ะเนาะ ตัวเลขที่ อาจารย์หนึ่งหรือลุงหมาน เพิ่นเป็นคนมีสูตรหลายๆสูตรเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เฮ็ดลงถิ่มลงในกลุ่ม โยนลงในกลุ่มให้ แฟนคลับให้ เอฟ ซี ได้นำไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าผู้ใดอยากเข้ากลุ่มไก่โทรมาหาแอดศูนย์ แปด สาม สอง สี่ เก้า หก ห้า สี่ หนึ่งนะคะท่านผู้ชมค่ะ ให้โทรมาหาแอดเดี๋ยวแอดจะบอกวิธีเข้าแล้วก็แอดจะดึงเข้าอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้แอดขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ขอให้ท่านผู้ชมโชคหมานร่ำรวย ถูกหวยยกช่องไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกท่านทุกคนอย่าเจ็บอย่าจน เดินไปทางใดขอให้เจอแต่สิ่งดีๆมีโชคนะคะท่านผู้ชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แอดอีกแรงหนึ่งนะคะ แชร์ไปค่ะท่านผู้ชมค่ะเพื่อจะเป็นอีกแรงหนึ่งในการสนับสนุนช่องนะคะ ขอบพระคุณมากสำหรับผู้ที่สนับสนุน ผู้ที่ดูแลและรับชมคลิปนี้มาตลอดนะคะสำหรับช่องเจนางมือนี้ก็ขอ กราบขอบพระคุณทุกท่านทุกคนหลายๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ อาจจะเป็นคลิปตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของเมเพชร หรือของ เอ่อ เอฟ ซี คนเมืองเกินนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ